คือแถวโน้นนะคะไม่มีแบบว่าน้ำ
ปั๊มแล้ว
คลายร้อน
ขี่ก็บ่ได้มีขนาดนี้มันยังอืมเขาไปคอกบ่ได้
สังเกตดูเราใช้อาหารอย่างเดียวคอกหมูเล็กสองคอกเหม็นนะแต่ไปถึงหมูใหญ่ไม่เหม็นค่ะเพราะเราไม่ได้
สองของ
ค่ะเพราะว่าเพราะว่านี่เขาเริ่มกินกลางวันแล้ว
นี่นอนนี่
ตอนที่ไปเกลือนี่ใส่มันกับน้ำคนละครึ่ง ใช้แต่กาก
สมมติว่าสมมติว่าเราใช้เราเรียกพูดแปลกๆเนาะสมมติว่าเราใช้กากมันกระป๋องใช่ไหม เราเอาหัวอาหารที่มันเป็นหัวอาหารผงอ่ะ สูตรเข้มข้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ถ้วยหนึ่งถ้วยอย่างเงี้ย แล้วก็ค่ะแล้วก็ลำ
เออเขาก็ให้มันบ่เห็นนี่มันของ